สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราเจอกันครั้งล่าสุดตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ
สองอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างลูก
สบายดีค่ะ
สบายดีสอบไปยัง
สอบไปบางวิชาแล้วค่ะ
สอบไปบางวิชาแล้วแล้วเป็นไงบ้างลูกสอบได้ไหม
สอบได้ค่ะ
สอบได้ใช่ไหมโอ้เก่งนะเนี่ยแล้วพ่อกับแม่เป็นไงบ้างช่วงนี้
ค่ะ สบายดีค่ะ
สบายดีใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวโพดก็ขายไปยัง
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมก็ยังไม่แก่ใช่ไหมก็คือไม่สามารถขายได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม อ่ะทีนี้เรามาคุยกันเรื่องครั้งที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครั้งที่แล้วที่เราแก้ปัญหาใช่ไหม
ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรนะครั้งที่แล้ว
การแต่งกายไม่เรียบร้อย
อ๋อแต่งกายไม่เรียบร้อยใช่ไหมโดนอะไรมานะ
ค่ะ โดนตำหนิค่ะ
โดนตำหนิมาใช่ไหมโดนครูเขาตำหนิมาใช่ไหมทำให้อะไรลูก
ค่ะ ทำให้ไม่สบายใจค่ะ
ไม่สบายใจเนาะแล้ว ตอนนี้แหละลูกเป็นไงบ้าง
สบายใจแล้วค่ะ
สบายใจแล้วใช่ไหมยังโดนตำหนิอยู่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ ยังโดนชื่นชมด้วยค่ะ
โอ้ไม่โดนตำหนิแล้วโอ้
ค่ะ
ชื่นชมอีกชื่นชมอะไรลูก
ชื่นชมว่าเก่งค่ะ แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง
อืมเก่งแก้ไขปัญหาได้ตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ครูยินดีด้วยลูก
ค่ะ
สบายใจยัง
สบายใจแล้วค่ะ
สบายใจแล้วใช่ไหม <laughs> ก็ดีแล้วลูกคนเราอยู่ด้วยกัน เหมือนเราอยู่โรงเรียนเงี้ยมันก็ต้องมีกฎระเบียบเนาะใช่ไหมครับเพราะว่ามันอยู่กันหลายคนนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้อยู่คนเดียวเงี้ยถ้าเราไม่มีกฎไม่มีระเบียบอย่างเงี้ยเราอยู่ด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ไหนก็ตามมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบใช่ไหมเพื่อให้อะไร
ค่ะ
เพื่อให้เราอะไรลูก
อยู่กันร่วมกันได้
อยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนนี้หรือว่าที่อื่นก็เป็นเหมือนกันนะชุมชนหรือว่า วัดอย่างอะไรพวกเนี้ยเขายังมีกฎระเบียบของเขาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ต้องทำตามไหม
ต้องทำตามค่ะ
เราอยู่โรงเรียนเราก็ต้องทำตามด้วยเนาะ
ค่ะ
ดีแล้วลูกเป็นการฝึก ตัวเองด้วยใช่ไหมตอนนี้เราก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอเราโตขึ้นเราก็ต้องไปใช้ชีวิตข้างนอกใช่ไหมไปอยู่ข้างนอกนู่นน่ะไปออกไปข้างนอกแล้วไปเรียนมหนึ่งก็นู่นน่ะในอำเภอนู่นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกไว้ตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกับระเบียบวินัยนะการแต่งกายเงี้ยให้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
อืม ทีนี้ก็ไม่มีอะไรที่มัน ไม่สบายใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่ามี
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะครูก็ดีใจกับเธอด้วยเนาะเธอก็สบายใจด้วยใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเธอก็สบายใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สบายใจแล้วครูก็สบายใจแล้วก็คือครูก็ได้แค่ให้คำปรึกษาเนาะ
ค่ะ
ที่เหลือเธอก็ไปทำแต่เธอก็จะทำได้เนาะ
ค่ะ
คุณครูก็ชื่นชมมาด้วยเนาะ
ค่ะ
ไม่โดนตำหนิอีก
ค่ะ
อืม ถ้ามีอะไรที่ไม่สบายใจก็ มาปรึกษาครูได้นะลูก
ค่ะ
เข้าใจไหมเออไม่ต้องเก็บไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อะไรที่ไม่สบายใจมาปรึกษาครูเลยเราจะได้หาทางออกร่วมกันเนาะให้คำปรึกษาเธอด้วย
ค่ะ ค่ะ
เนาะวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละ
ค่ะ
ครับน่าจะแค่นี้แหละลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ